สวัสดีครับผม ผมอเลิร์จาก XERXIA Valorant นะครับ วันนี้ผมมารีวิวจอ MSI Oculux 24.5 นิ้ว 360 Hz นะครับ สำคัญมากครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบว่าช่วยให้ผู้เล่นแบบว่าเก่งขึ้นกว่าคนอื่นครับ สำคัญครับ เพราะว่าเฮิร์ตยิ่งเยอะยิ่งดีต่อผู้เล่นครับ เพราะว่าภาพมันจะไวขึ้นครับ คิดว่าเป็นเจ้าตัว MSI Oculux 24.5 นิ้วครับ 360 Hz ด้วย เพราะว่าด้วยจอที่แบบว่า refresh rate มันเยอะครับ มันทำให้แบบว่าภาพ smooth ภาพลื่นกว่าจออื่นครับผม ก็ด้วยจอนี้นะครับ มีขนาดหน้าจอกว้างถึง 24.5 นิ้วครับ แล้วก็มีความคมชัดระดับ Full HD นะครับ แล้วก็ถนอมสายตาด้วยจอตัวนี้ แล้วก็จะมี จอตัวนี้สามารถปรับทิศทางได้นะ แบบว่าได้แบบว่าหลายทิศทาง แล้วแต่ที่ผู้เล่นแบบถนัดเลยนะครับ แล้วก็มีอัตรา refresh rate สูงถึง 360 Hz นะครับ ก็ถูกใจผมด้วยสรีระของมันที่สามารถหมุนได้ทั่ว 360 องศาครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ผมชอบ very good ครับ ก็เดี๋ยวลองดูเลยครับผมเซตจอไง ก็ ผมก็จะตั้งจอประมาณนี้ครับผม แล้วก็กดลงต่ำนิดนึง บีบเอาด้วย ครับกดต่ำแล้วก็จะแหงนจอขึ้นนะผมให้แบบว่าเพราะผมเป็นคนแบบว่านั่งเก้าอี้แบบค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันผมเลยแบบให้มันจอมันแหงนขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็สามารถทำให้แบบว่าถนอมสายตาได้ครับผม ถามว่าต่างกันเยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่ายิ่งเยอะมันยิ่งดีครับผม
ยังไง
ก็ยิ่งเยอะก็ยิ่งลื่นครับผมซึ่งจอตัวนี้ก็ตอบโจทย์ very good เลยครับ คุ้มค่าผมเพราะว่าจอตัวนี้มีหลายอย่างให้ปรับ เช่น มันจะมีค่าของ Dark Boost นะครับก็คือช่วยแบบว่าให้แบบว่ามองเห็นที่มืดชัดกว่าเดิมแล้วก็จะมี Response Time ก็คือให้แบบว่าให้ทำงานดีขึ้น แล้วก็จะมีปรับแบบว่าพวก Brightness นะครับผมแล้วก็จะมีความคมชัด มีสีของจอมีแกมมาทำให้แบบจอดูสว่างขึ้นหรือมืดแล้วแต่คนถนัดครับซึ่งมันหลากหลายมากเลยครับ ซึ่งโดยรวมแล้วผมคิดว่าจอตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับที่จะซื้อมาลองใช้นะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ 360 Hz แหละครับมันดีต่อการเล่นเกม Valorant อย่างที่ผมแข่งอยู่ตอนนี้นะครับ ใช่ครับ ให้10เลยครับผมให้100เลยผมให้1,000ด้วยเอา10,000ไปเลย เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันใน Deathmatch ดูนะครับว่าจะโหดขนาดไหนผมอะ เป็นไงบ้างครับกับ deathmatch ที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ ผมโหดใช้ได้ไหมล่ะ ก็ฝากติดตามผลงาน XERXIA Valorant นะครับ ในปีหน้าจะมีการแข่งขันที่ดุเดือดมากเลยครับ ก็ยังไงก็ฝากเชียร์พวกผม XERXIA Valorant ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ